เอาล่ะกลับมาที่ BT สิบห้า อีกครั้ง คราวนี้เราไปแลก เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เกรนดิออส มาแล้ว Star Vader Omega Grandiose คือตอนแรกนะมันให้เขียนไอ้ใบนั้นนะ
ใบ
กับคูกับคูปองนะครับมันมีคูปองสองใบ ใบที่ต้องเขียนชื่อนี่แบบ เขียนวนแปดรอบนี่ค่อนข้าง ปวดเมื่อยมือมาก เอาเถอะเอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องเถอะว่ากล่องนี้ คือเขาที่เราพูดกล่องเขียวไปแล้วคราวนี้พูดกล่องฟ้าบ้าง มันมี Shadow Paladin มันมี
ไคโร่
คางเงโร่คางเงโร่ไหนเล่า มันมี
<laughs> กล่องที่แล้วดีกว่า
คางเงโร่ไหน มันมี Aqua Force แล้วก็มี ลิ้งค์โจ้กเกอร์ สามแคน ก็ นั่นแหละประมาณนี้แหละดูเอาล่ะเริ่มที่
ประมาณนี้แหละ ตอนนี้มัน
Shadow Shadow Paladin ตัวหน้ากล่องก็คือตัวซ้ายสุด เอ่อ คราวนี้คือความสามารถตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นตัวที่ <laughs> แบบว่า คือคือมันเป็น cross ride กับตัว Mordred Phantom ซึ่งเป็น Break Ride ก็คือเป็น cross Break Ride ของ Shadow Paladin skill ของมันก็คือ counter blast หนึ่งแล้ว retire rear guard Revenger สองใบ ทางจะบวกหมื่น และถ้าอีกฝ่ายมี damage สี่ใบหรือน้อยกว่า ก็จะสร้าง damage ที่ฝ่ายหนึ่ง ดื้อๆเลย บวก damage ที่ฝ่ายหนึ่งไปเลย <laughs> แบบว่าไม่ต้องตีอ่ะ บวกเลย แต่เราต้อง retire rear guard สองใบ ซึ่งมันก็จิ๊บจอยนะ ถ้าเทียบกับ
damage หนึ่งฟรีๆแบบนั้น
เออ damage หนึ่งดื้อๆมันไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแต่มันก็
มันไม่ฟรีเนาะ เรียกฟรีไม่ได้
มันก็นะ คือแล้วการที่จะใช้ skill ของชื่ออะไรนะ Dark Ruler เนี่ย ตัวนี้ Dark Ruler ชื่อมัน Dark Ruler Phantom ก็มีตัวนี้ตัวใหม่ของมา ก็คือ Revenger เจ้ามารยา มาน่า skill มันคือเมื่อเข้าสู่ช่องแวนการ์ดหรือ rear guard มันสามารถ call เกรดหนึ่งออกมาออก Revenger เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าออกมาจากออกมาจาก deck ได้ฟรีๆเลย เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันจะกลับเข้า deck ไปตอนจบ turn ซึ่งมันไม่เป็นเป็นปัญหาอะไร ถ้าเราเรียกออกมาแล้วให้ให้ Dark Ruler กิน
อืม
เออ มันก็จะแบบ คุ้มอ่ะ เออ
ก็เนี่ยพอพอส่งตัวนี้ลงสนามใช่ไหม
อ่า
ตัวเนี้ยก็ไปเรียกพวกมาพอสองคนยืนอยู่ด้วยกันปุ๊บรีเวนเจอร์ก็จับจับไปสองนี้โยนใส่ศัตรูปุ้ม
อ่า คุมเออ
หนึ่ง damage
เออ อารมณ์นั้นใช่แล้ว เออ แล้วก็เรายังใช้ skill ของตัวนี้คู่กับตัวอื่นๆได้อีกเยอะ อย่างเช่น สมมุติตัว search เกรดสามของรีเวนของ Shadow Paladin เรา call ตัวนี้ออกมา เราเรียก สมมุติเราใส่ตัวเริ่มตัวนี้ลงไปใน deck ได้อีกใบหนึ่ง แล้ว call ตัวนี้มาจาก deck แล้วเราก็ใช้ skill มันเอาเข้า soul เราก็จะสามารถ search เกรดสามเพิ่มได้ใบหนึ่ง อาจจะไว้เอาไว้ใช้คู่กับเอ่อ Raging Form Dragon ที่ต้อง ride ตัวเองลงมาทับเพิ่มมันถึงจะเรียกใช้ skill ได้ ก็เนี่ยจะช่วยได้ นี่ก็จะช่วยได้ดีมาก อ่า แล้วก็ตัวเริ่มตัวใหม่ คือถ้า boost ให้ unit ชื่อ Phantom ก็คือก็ต้องไอ้เนี่ยนะ mod ตัว Break Ride Phantom หรือไม่ก็ตัวนี้ Dark Ruler Phantom เท่านั้น แล้วฮิตก็จะ Counter Blast เอาเข้า soul แล้วก็เรียก rear guard เกรดหนึ่งออกมาจาก deck ได้สองใบ
ดูเยอะนะสองใบ
ก็เยอะคือเยอะเออก็คือรวมก็เป็นดัง concept ของ Shadow Paladin เรียกพวกออกมาให้โดนกินแล้วก็ใช้ skill ต่างๆก็ Shadow Paladin ของคราวนี้ก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะต่อไปเป็น Aqua Force คราวนี้ก็มี Maelstrom Reverse Maelstrom ตัวก่อนหน้านี้ ถ้ามันตีฮิตมันจะสามารถ retire rear guard อีกฝ่ายได้
แต่พอ reverse ปุ๊บมันก็กลับด้านกันทันทีนะ
เออมันก็คือพอตีไม่ฮิตมันถึงจะ retire rear guard อีกฝ่ายได้
คราวนี้รู้สึกแบบพอตีไม่ฮิตนี่มันดูเก่งขึ้นนะ
อืมถ้าตีไม่ฮิตมันก็แบบ ถ้าฮิตก็โดฮิตก็ได้ damage ไม่ hit ก็ได้ retire อย่างนี้มัน จริงๆมัน
มัน
มันอาจจะดีกว่าคือ
ยิงปืนนัดหนึ่งยังไงก็ได้นกเนาะ
อืม มันเป็น สำนวนอะไรวะเนี่ย เอาเหอะแล้วก็มีพวก rear guard ใหม่ที่ติดชื่อพายุสีน้ำเงิน
อืม
เอามาเล่นกับ Maelstrom เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ตัวเริ่มใหม่ ตัวนี้ ชื่ออะไรวะนักเรียนทหารเรือนักเรียนนายเรือแห่งพายุสีน้ำเงิน นักเรียนนายเรือแห่งพายุสีน้ำเงิน
ดูนาวีนะเนาะ
เอาเป็นว่าเออคือมันทำให้
ก็ถูกแล้วนี่
search เกรดสามชื่อ Maelstrom ได้ง่ายขึ้น และ search ได้เรื่อยๆด้วยเพราะว่ามันเพราะ skill ของมัน skill ของมันจะเกิดขึ้นเมื่อมัน boost แล้วโจมตี hit แวนการ์ด แล้วแล้วมันไม่ต้องเอาตัวเองเข้า soul ก็คือมันพอตี hit แวนการ์ดปุ๊บก็ใช้ได้อีกตาต่อไปตี hit แวนการ์ดปุ๊บก็ใช้ได้อีกเรื่อยๆมันก็จะ search เอา Maelstrom ขึ้นมือได้เรื่อยๆ ก็ Aqua Force คราวนี้ก็ ประมาณนี้แหละ เอาละต่อไปเป็นคิวของ โอเมก้าเกรนดิออส ลิ้งค์โจ้กเกอร์แล้วก็คือเรามาก่อนอื่นเรามาดูตัวเริ่มประจำสายนี้กันก่อนก็คือ Star Vader World Line Dragon ความสามารถมันค่อนข้างโหดอยู่เดี๋ยวเราทำให้ดูปุ๊บอ่ะ ก็เอาเป็นตัวเริ่ม เรา ride อิช World Line Dragon เนี่ยมันจะมันจะไม่ออกมาจาก soul มา call เป็นมันจะไม่มี skill ผู้เริ่มต้นอยู่แต่ว่า skill มันจะเกิดก็ก่อนจะเริ่ม turn เราถ้ามี เราสามารถ ทิ้งการ์ด reverse หนึ่งใบบนมือ เสร็จแล้วก็เปิดห้าใบบน search หา Link Joker ขึ้นมือได้ ก็คือคล้ายๆตัวเริ่มหาเกรดสามแต่มันสะดวกสบาย ใช้ได้ใช้ได้หลาย turn เพราะว่าอยู่ใน soul ก็ใช้ได้อยู่โดดๆก็ใช้ได้คือใช้ได้ตั้งแต่ตาแรกตาที่จนกว่าเราจะมันใช้ได้เรื่อยจนกว่าเราจะ ride แวนการ์ดเป็นเกรดสาม เริ่ม turn มา turn แรกเรามี reverse อยู่บนมือเราขาดเราขาดการ์ดบางอย่างอยู่เราก็ทิ้ง reverse แล้วเราก็เปิดห้าใบบนสุดของ deck แล้วเราก็หาใบที่ต้องการขึ้นมือ สมมติเราก็ ride ไปปุ๊บมันก็ยังอยู่ มันยังอยู่ใน soul พอขึ้น turn ใหม่ เรายังมีใบที่ไม่ต้องการอีก หรือเรายังไม่ได้ไอ้เกนดิออสขึ้นมือแล้วทิ้ง reverse แล้วเราก็เปิดหาห้าเปิดห้าใบบนหาใบที่ต้องการ แล้วทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนกว่า
เราจะได้กระเดียอ
เออใช่คือเราจนกว่าเราจะได้เกรดสามพอแวนการ์ดเราเป็นเกรดสามปุ๊บ skill มันจะทำงานไม่ได้แล้ว แต่จริงๆก็เหลือเฟือแล้ว <laughs> อันนี้เสร็จเสร็จแล้วเรามาดู deck เกรนดิออสความสามารถของเกรนดิออสนะก็คือเมื่อมี unit reverse call ลงมา สามารถล็อก rear guard อีกฝ่ายได้ใบหนึ่งดื้อๆเลย ก็แต่ว่าใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น แล้วนอกจากนี้เอ่อ unit reverse ของเรายังพลังบวก ห้าพัน ก็จะเอ้ยบวกเอ้ยบวก สี่พัน ก็จะเป็นพลัง หมื่นห้าพัน
มันทำให้ลำบากมากเวลาเล่น
อืม
อีกฝ่ายแบบต้องการเพิ่มอย่างน้อยห้าพันอ่ะ
อืม ก็ไม่เชิง มันบวกมาสี่พัน
ก็จริงๆนะเพราะมันเป็นหมื่นหนึ่งอยู่แล้ว
อืม ไม่ไม่มันบวกมา สี่พัน ก็เป็น หมื่นห้าพัน
ก็ใช่ก็ทีเนี้ยมันก็
ก็เท่าเดิม อ๋อ แต่ถ้าเออพอมาบวก boost มันก็ได้ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อืม คราวนี้ ที่เด็ดของการมี rear guard เป็น reverse ก็คือใบนี้อิช มันคือ Star Vader แห่งการห่วงห้ามรูบิเดียม ชื่ออลังการจริง ประเด็นคือมันเป็น คือมันไม่ใช่ Perfect Guard คือ deck เนี้ยบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ Perfect Guard ก็ได้ถ้าใส่ใบนี้ ความสามารถมันก็คือเมื่อเมื่อ call มาเป็นการ์ดการ์ดเป็น guardian ปุ๊บ นี่นะนี่ เราสามารถ ถ้าเกนดิออสเราถูกโจมตีอยู่ เราสามารถย้ายเป้า ไปที่ unit reverse ตัวนี้ตัวอื่นของเราแทนได้
มัน รู้สึกเกรียนกว่า Perfect Guard อีกอะ
เออคือแล้วมันไม่ต้องทิ้งการ์ดบนมือ มัน call ตัวนี้ออกมาเป็น guardian แล้วมันก็ย้ายเป้าเลย ดื้อๆ <laughs> ก็คือ
แต่แต่มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันมีตัว reverse อยู่ข้างๆเกเนออส
เอ่อต้องมี reverse อยู่ข้างๆ แล้วใช้ได้กับเกนดิออสเท่านั้น อืม แล้วก็มีเอ่ออีกตัวหนึ่ง ที่เด็ดของคราวนี้ Star Vader Cold Death Dragon ความสามารถของมันก็คือ เมื่อลงมาปุ๊บ ถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดที่ล็อกอยู่ counter blast หนึ่งอีกฝ่ายให้เอาการ์ด top deck ของของตัวเองลงมา ลงมาล็อกในช่อง rear guard ก็คือบังคับล็อกได้ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ลง rear guard เพิ่ม เออแล้วก็อีกอีกความสามารถหนึ่งของเกรนดิออสก็คือโอเมก้าล็อคคือทำให้การ์ดอีกการ์ดที่ล็อกอยู่ของอีกฝ่าย จะไม่ unlock ตอนจบ turn ด้วยการ counter blast หนึ่ง แล้วก็ทิ้งการ์ด reverse ที่อยู่บนมือใบหนึ่ง พอทำแบบนั้น การ์ดที่ล็อกอยู่ของอีกฝ่ายก็จะไม่ unlock ตอนจบ turn ถ้าเราทำอย่างนี้ไปถ้าเราใช้สามารถใช้ skill อย่างนี้ไปทุก turn ได้ ถ้าเรามีการ์ด reverse อยู่บนมือเพียงพอ แล้วก็มี counter blast เพียงพอ การ์ดอีกฝ่ายก็จะไม่ unlock ตลอดไป
ใช่แล้ว แล้วมันมีความสามารถ
อ่ะ
limit break ห้าที่แบบ
เอ่อ World End World End มันเรียกว่า
อืม
World End ซึ่งมันคือมันอารมณ์ประมาณ Exodia แต่ว่าใช้ยากกว่า ใช้ยากกว่าเยอะ Exodia มันแบบห้าใบครบชนะเลย
ไม่ต่างกันนะนี่ก็ห้าใบครบเหมือนกัน
เออ เออห้าใบครบเหมือนกัน ประเด็นคือมันเป็นการชนะแบบพิเศษ ถ้าอีกฝ่ายมีล็อกการ์ดอยู่ครบห้าใบ แล้วเรา โอเมก้าล็อกก็คือใช้ skill ห้าม unlock เนี่ย พอมาถึง turn เราปุ๊บ พอเข้าสู่ main phase เรา ถ้าจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของอีกฝ่ายมีห้าใบหรือมากกว่าชนะเกมทันที
ชนะทันทีนะ
ชนะทันที
นี่ไง แล้วประเด็นคือพอพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะมีอีกฝ่ายอะพยายาม
ก็
ลง rear guard แค่สี่ใบ แต่ตัวเนี้ยมันสามารถบังคับให้เราอะลงมาล็อกได้อีกหนึ่งใบ
ใช่ พอใช้ตัวนั้นปุ๊บมันก็แบบอืม คือมันเป็นการบังคับอะถ้าอีกฝ่ายไม่ลงถึงอีกฝ่ายไม่ลง rear guard เราก็บังคับให้ ลงมาล็อกได้ ก็นี่แหละคือความ โหดของ เกรนดิออส เอาล่ะคราวนี้เรามาดู deck เกรนดิออสที่ ผมลองจัดเมื่อกี้ดูนะครับ อืมลองจัดมาแล้วลองเล่นมาแล้วเล่นไปกี่ตานะ
สามอะ
สองสองสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งตาแรกแพ้เพราะยังเล่นไม่เป็นคือมันค่อนข้าง
สองสอง เล่นยากใช่ไหม
เออก็คือมันไม่ได้บล็อกได้ครบห้าใบได้ง่ายๆขนาดนั้นนะนะ อันนี้ใส่ draw trigger ไปด้วยเพราะว่า คือคือทั้งถ้าไม่นับ trigger นะทั้ง deck เนี่ยนะ แล้วก็ไม่ไม่นับตัว reverse นะทั้ง deck เนี่ยนะเออมีแค่ Colony Maker ตัวนี้ เออที่มาจากกล่องอื่น ที่เหลือเนี่ยมาจากกล่อง BT สิบห้า หมดเลย
ใช่ แล้วทีนี้เราใส่ ตัว reverse ไปทั้งหมด
Reverse เจ็ดใบ แล้วก็มีตัว Link Joker
ของมันเอง
เอ่อมีตัวของมีตัว Link Joker ตัวหนึ่งที่มันติดชื่อ Reverse ด้วยก็ใส่เข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็รวมเป็นแปดใบคือเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะ screw เกรดหาเกรดหนึ่งหรือเกรดสองอะไรไม่ได้เพราะว่าเรามีตัวเริ่ม World Line Dragon
ลงมาอำนวยความสะดวกเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะถึงเราจั่วลิงโจ๊กเอ้ยไม่ใช่ถึงเราจั่ว reverse แทนเนี่ยคือเหมือนการ์ด reverse อ่ะมันแทนได้ทุกอย่างแล้ว เราทิ้ง reverse แล้วก็เปิดห้าใบหาหาการ์ดที่ต้องการขึ้นมาแทนได้ถ้าเรายัง ride ไม่ถึงเกรดสาม ก็เป็นความสะดวกของ deck นี้ แต่เออแล้วก็จากจากที่เล่นมารู้สึกคือมันตีค่อนข้างเบานะ แวนการ์ดตีค่อนข้างเบามันเน้นล็อกเออเพราะ
ใช่แต่แต่เรียข้างๆตีแรงมากนะ
ใช่แล้วเรียงเรียงข้างตี
ถามบอกว่ามากไหมถ้าเทียบกับแคนหนึ่งคงไม่มากอะแต่ว่า
เฮ้ยมันโหดเยอะ
แต่ว่ามันก็เท่าไหร่สองหมื่นเจ็ดป่ะต่อตา
สอง ไม่นะมันบังเอิญได้ trigger เยอะ
อ๋อ
แต่คือสองหมื่นสองเออเพราะว่า unit reverse มันเป็น rear guard อยู่แล้วพลังเป็นหมื่นห้าด้วยความสามารถของเกนดิออส boost อีกเจ็ดพันก็เป็นสองหมื่นสอง ก็ต้องการหมื่นห้าแล้ว ก็โหดแล้วถึงแม้จะล็อกไม่ได้ก็ตาม ถึงแม้จะล็อกครบห้าใบไม่ได้ทำ World End ไม่ได้มันก็ค่อนข้างโหด เพราะมันล็อกได้เยอะ
แต่เท่าที่เห็นจากที่เล่นมาเมื่อกี้มัน ตัดสินใจยากใช่ไหมเพราะว่า
อืมตัดสินใจยากคือต้องใช้คือต้องคำนวณคือต้องคิดเยอะเออ
อืม แล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ reverse บนมือเราด้วย
อ่าคือถ้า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 จั่วไม่ได้ reverse นี่จบเลยนะ แล้วก็มีเออแล้วก็เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ใช้กับ reverse ใบนี้ก็หงายสามารถหงาย damage ตาม reverse ที่บนอยู่บนสนามตัวนี้ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วย้ายเป้า จากเกนดิออสไป reverse
อืม
ส่วนตัวนี้ก็ สามารถเอา การ์ด reverse ใน drop zone ขึ้นมือได้ตามจำนวน rear guard ที่ชื่อ reverse ก็เอาไว้ กลับมาใช้อีก ก็ สมมุติเราต้องการใช้ตัวนี้หรือตัวนี้เราก็จะใช้ Colony Maker เรียกออกมาจาก deck ได้เลย ก็ Colony Maker มันก็สำคัญตรงนี้ เออแบบแล้ว draw trigger อันนี้ใส่ไว้เพื่อว่าแบบเร่งจั่วให้ได้ reverse เร็วๆไม่งั้นเมื่อรู้เมื่อไหร่จะได้ reverse แต่ก็คือมันเล่นยากนะแต่ก็โหดอ่ะ
อืม
คือมันดูเป็นอะไรที่น่าเล่น
ก็ความโหดมันต้องมาเพราะความเสี่ยงอยู่แล้ว
อืมใช่
นี่ก็ตั้ง limit break ห้าถึงจะ World End ได้
ใช่
คือถ้าล็อกไปแล้วแบบ limit break สี่ก็ end ไม่ได้อยู่ดีอะ
ยังเอ็นไม่ได้อยู่ดี อืม
แล้วก็ตาแรกใช่ไหมที่แพ้ไปเพราะว่าเพราะว่า counter blast ไม่พอ
อืมเขาดอยไม่พอแล้วก็ไม่ได้ใส่ perfect guard พอไม่ได้ใส่แต่ตัวเนี้ยคือพอไม่มี reverse อยู่บนสนามไอตัวนั้นก็ไร้ความหมายไปเลยไอตัวที่ยกยกย้ายเป้าหมายไป ก็ยังไงอืม ก็ <laughs> ไม่ต้องจัดตามก็ได้
ก็ลองไปปรับปรับดูกันเนาะ
ไปปรับปรับดูกันอย่าจัดตามเมื่อกี้แพ้มาหนึ่งชนะหนึ่งห้าสิบห้าสิบเออ ก็ ลิ้งค์โจ้กเกอร์เกนดิออส
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ